แล้วสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Caster Seer ครับ วันนี้กับผมมาโตโอจิแล้ว วันนี้ก็มาเล่น Minecraft Map World Ear Jar Part ที่ 10 กันแล้ว โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขณะนี้เวลา สามทุ่มยี่สิบสาม โอเค ตอนที่ผมได้อัปโหลด skin มา ใช้ไอ้นี่ Green Assassin อ้าวสวัสดีพี่ ท้องฟ้า โอเค เสียงเกมเบาไปไหม เปิดดังๆ โอเค รู้สึกเสียงเพลงจะดังไปสักครู่นะครับ โอเค น่าจะพอได้ โอเคครับ ผมมีข่าวดีมาบอกว่า Achievement เรากลับมาแล้ว โอเค แต่วันนี้ผมจะมาทำ Achievement ทำขนม ไปทำเค้ก แล้วก็ อันนี้ก็ทำมันนี่ แล้วก็ตกปลาแล้วกัน ประมาณนี้ โอเค ผมขอ ลองเล่นๆแล้วกัน ไหนไหนดาบเพชร นี่ไง Diamond Sword Knockback หนอ เก็บไว้เก็บไว้ โอเค เขาต้องทำเค้กอันดับแรก สิ่งที่ต้องใช้ก็น่าจะมี sugar ธนู เก็บไว้ก่อน ไม่ได้ใช้ธนู Here we go, here we go, here we go แล้วไม่มี เราต้องใช้นม ซึ่งเราต้องทำถังอีกอันหนึ่ง โอเค ทำถังแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มี2ถัง แล้วก็เอาวีดมา มันต้องใช้อะไรอีกนะ ผมลืมละ ยีสต์ sugar milk แล้วก็ไข่ อ๋อ ไข่ ผมมีปัญหาด่วน ไข่ไก่อะไม่มี เอ๊ะ แล้วไก่ผมหายไปไหนเนี่ย ข้างล่างเปล่าวะ ผมขอไปดูข้างล่างก่อนแล้วกัน เจอไก่อยู่ข้างล่าง ไก่ ไก่ นี่ไง ไก่อยู่นี่ อ้าวสวัสดีไก่ โอ้โห เจ้าไม่ออกไข่ข้าอะไรหรือ เจ้าจะใจร้ายกับข้ามากไปไหม ไม่เป็นไรหรอก โอเค อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตนะครับกับคอม เพราะว่าไม่ได้เชื่อมสายแลนเพราะอยู่คนละห้อง โอเค เอา นี่ กินเมลอน กินแบบ เสียงกระตุกขออภัยด้วยครับ โอเค ถ้าเสียงกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเลือดเต็ม ไข่ มีไข่ไหม ไม่นะไม่มีไข่ค่ายเลย สักครู่นะครับ โอเคก็มาต่อกัน วัว โอเค โอเคทั้งวัวทั้งไอ้ทั้ง ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นี่ข้าวหมีนี่อันนี้ กินซ่ากินซ่าโอเค ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไม่มีหัวใจขึ้นปิดไว้ โอเค ที่เหลือก็รอไข่ รอไข่ไก่ ไปแล้วเว้ย ไปไปไป นี่ไปตกปลา ไปตกปลาดีกว่า เก็บไข่แป๊บโอเคครับสำหรับเทคนิคการตกปลานะครับก็อย่างนี้ แล้วก็รอดู โอเค รอเบ็ดมันขยับนะครับ สักครู่ เดินเดินเดินระหว่างรอก็ฟังเพลงกันไปก่อน
ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการมีใจเป็นห้องเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไว้เติมลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพ
ไม่มีกำแพง
งไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
นานจัง ขยับหน่อยสิ เอ๊ะ ไม่นะ ไม่ ไม่ สักครู่นะครับ
วันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลอง ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go
ตกไม่ได้เป็นเพราะอะไร หรือว่ามันพื้นที่น้อย
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
โอเค ให้ลองตกนี้ เพิ่มอีกทีนึง อีกทีนึง เร็ว เขาต้องการ ปลาจงมา โอ้ไม่ได้ อะไรวะ
บินไปในท้องนภา
เซ็ง
ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องกา
นั้นผมก็ขอข้ามการตกปลาไปละกันนะ
ร
เดี๋ยววะนี่ขอข้ามนี้
มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติ
ไปทำ อันนี้ไว้ค่อยทำ
ม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา
สุดท้ายสุด ทำอะไรดี
ไม่มีกำแพ
เค้ก ส่วนเค้กผมก็ขอจบ part นี้
งไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
เค้ก
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
ไข่ไก่เนี่ยสิปัญหา ไข่ไก่ แมงมุม โอ้ ไข่ไก่มาแล้ว โอเคไข่ไก่ หนึ่งฟอง มีอีกไหม รู้สึกไม่มีนะ มีแค่ฟองเดียวเหรอ โหฟองเดียวใช้2ฟองนะครับ
บินไปเลยถ้ามั่นใจ
โอเคเฮ้ยแมงมุม
ความกลัวจะไล่ไม่ทัน
ยานิก้า
ทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริงจากสิ่งที่เรียกว่าฝันจะรู้อะไรทำไมได้ลองไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป
โอเค ไม่ได้เอาวีดมา ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ โอเค ถือไว้กันตัว คุณเห็นเลยไหมครับโน่น โน่นโน่นโดยเฉพาะโน่นเขียวๆโน่น ถึงไหมไม่ถึงเลย สวัสดีอาจารย์ ข้ามาหาท่านแล้ว มาแล้ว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 ล่วงไป โอเคข้าจับได้แล้วอาจารย์ล่วงมา โอเคครับปลอดภัยหนึ่งที ส่องให้ดีครับ โอ้ซอมบี้มาถอยถอยถอย ซอมบี้อย่าไปกลัว นี่เรียบร้อยจัดการ โอเคมีไหมหลังรอดหาย สเกลมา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  ไม่โดน โอ้ขอไปครับ ผิดเอง ฉันผิดเอง จัดการมันจัดการมัน จัดการมันเรียบร้อย โอเคต่อไปสิ่งที่ผมต้องการไข่ไก่ แป๊บนึงครับผมขออนุญาตปิดโหมดซอมบี้ โอเคขออนุญาตครั้งเดียวนี่คือครั้งสุดท้ายละ
บนดวงดาวที่เราต้องการมีใจเป็นห้องเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไว้เติมลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา
โอเค ไม่ต้องออกเลยเก็บไข่
ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
โอเค แล้วก็เปิดโหมดซอมบี้ เป็นไดมอนด์ ไปแล้ว โอเค ไป ไป ไปเว้ย ไป โอเค โอเค แล้วเรามาทำเค้กกัน มันทำไงวะ นึกก่อน
วันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้
นึกก่อนครับ ผมจำไม่ได้
ไม่มีกำแพ
ไม่มีคำถา
ง
ม
ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วง
ไม่ใช่ สักครู่ครับเปิด วิกิดู โอเคครับ ก็กลับมาครับ สรุปว่าต้องใช้นมถึง3ถัง โอ้ my god นม3ถัง ผมต้องทำถังเหล็กเพิ่มอีก ซึ่งมันเปลืองเหล็กมาก แต่เพื่อ achievement โอเค แล้วก็วัว1ตัว บอกนะว่าข้าต้องไปเชิญมันแล้ว ขออนุญาต นะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ Here we go here we go here we go ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ จริงผมเจาะแค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย แต่เจาะแล้วกดเนี่ยได้แล้ว โอเค โอเค ได้เวลาทำ
บินไปในท้องนภา
อย่างนี้
ให้ไกลจนลับสายตา
นี่ครับอ้าว
เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม
สักครู่ครับงง นี่ครับได้มาแล้ว
ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา
เค้ก นี่ achievement
ไม่มีกำแพ
โอเค
ง
บล็อกเค้กสามารถวางได้
ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
นี่ครับ
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอย
วางตรงไหนดี นี่วาง กินได้ โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ 14 นาที โอเค ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มี achievement เพิ่ม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้